สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็ไปขายของมานะคะ ขายของเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาของไปเก็บที่ครัวเรียบร้อย เก็บของเรียบร้อยสุดก็มาเติมน้ำมันรถนิดนึงนะคะ เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่ตี 5นะคะ เพราะฉะนั้นก็เติมน้ำมันให้เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องแวะไหนนะคะ ก็ ในขณะที่เรามาเติมน้ำมันนะคะสองพ่อลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ก็มีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ด้วยกันสองคน <laughs> เท่าที่ทราบมานะคะก็คือว่าฟ้าใสอยากเปลี่ยนสีห้องใหม่นะคะ จากห้องเดิมที่ว่ามีสีสันมากมายนะคะ นางก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นนางอยากได้ห้องสีขาวนะคะ ก็เลยชวนคุณดาเลนนะคะ ไปซื้อสีไปซื้ออุปกรณ์ทาสีซึ่งก็มาทากันเองวิกกี้แวะเข้าบ้านเมื่อกี้นะคะ ก็เห็นเขาซื้ออุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังลงมือจะทาสีในขณะที่วิกกี้อยู่ข้างนอกบ้านนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันอยากจะรู้ว่าสองคนพ่อลูกนั้น <laughs> ทาสีเป็นยังไงบ้างวิกกี้บอกว่าเดี๋ยววิกกี้ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปช่วยทานะคะ ใครอยากเห็นนะคะว่าเราจะทาสีห้องใหม่ฟ้าใสออกมาสวยใสเหมือน professional หรือเปล่านะคะ ก็รอชมนะคะ ตอนนี้นะคะวิกกี้ก็รอคิวเติมน้ำมัน คิวยาวมากๆ คนเยอะมากรอประมาณ 10 กว่านาทีแล้วคุณผู้ชมอ่ะนะคะรถ move ละ มันถูกเนาะ Costco เพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันแพงขึ้นทุกคน ค่ะก็มาเมาส์มอยวันนี้เงียบมากขายของผู้ชมเงียบมาก สามีบอกตั้งแต่ที่แล้วว่าไม่ต้องมาขายตลาดนี้แล้วมันเงียบ อยู่บ้านกับลูกกับผัวดีกว่าว่าซ่านะ <laughs> แต่วิกกี้ก็คิดว่าเออมันน่าจะได้นะ เพราะว่ามันช่วงเขาเรียกว่าอะไร fall break ไงก็นึกว่าพ่อแม่ลูกเขาจะพากันมาช็อปมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่ไหนได้เงียบมากทุกคนนะคะ ก็ อาทิตย์หน้าก็ไม่น่าจะไปขายเพราะว่าที่หน้าคุณดาเลนให้ไปเชียร์ฟ้าใสลงแข่งฟุตบอลนะคะ เพราะว่าลูกก็อยากได้กำลังใจอะไรเงี้ย คุณดาเลนก็บอกว่าไปดูลูกดีกว่าเนาะเอออาทิตย์หน้าก็ไม่ขายคุณผู้ชมแต่ขายวันอาทิตย์พรุ่งนี้ยังขายอยู่นะคะวันเสาร์อาจจะคือพอหน้าหนาวแล้วมันก็เริ่มเงียบทุกคนเนาะก็กำลังมองดูว่าจะทำอะไรต่อดีนะคะ <laughs> รอจนกว่าจะได้รถ ขายอาหารนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอกลับไปดูที่บ้านนะคะ ว่าพ่อลูกเขาทาสีห้องฟ้าใสไปถึงไหนแล้ว ใครอยากเห็นนะคะ รอชมจ้ะ มาทุกคนตำโฮ แซ่บคัก ทำงานมาเหนื่อยๆ ขายของ อยากกินอะไรแซ่บๆ อันนี้คือห้องก่อนทาสีเนาะ